สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขุนอิน สตอรี่ครับผม สำหรับคลิปนี้พี่น้อง <coughs> สิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มากินหมากส้มครับ หมากค้อครับพี่น้องนะครับ ผลไม้ตามฤดูกาลของภาคอีสานนะครับพี่น้อง ก็บ่รู้ว่าทางภาคกลางเขาเจ้าเอิ้นหยังนะครับผม แต่ว่าแถวบ้านขุนอินเอิ้นหมากค้อครับพี่น้อง <coughs> เป็นหมากค้อสุกนะพี่น้องเนาะครับผม แกะเปลือก แกะเปลือกปรุงแจ่วแล้วเรียบร้อยครับผมนะครับ แจ่วก็มี <coughs> อันนี้คือใส่น้ำปลาร้า แล้วก็ผงชูรส แล้วก็พริกป่น ข้าวคั่ว แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยครับพี่น้องนะครับผม <coughs> ก็ปรุงรสตามใจชอบแล้วพี่น้องครับ ผู้ใดมักหวานก็ใส่น้ำตาลนำแน่ ผู้ใดบ่มักหวานก็บ่ต้องใส่น้ำตาลประมาณนี้ครับพี่น้อง มักเผ็ดก็ใส่พริกหลายๆ <laughs> ครับผม กะก่อนสิกินก็ขอฝากช่องนี้เด้อพี่น้องเด้อครับผม ฝากช่องขุนอิน สตอรี่นะครับผม ครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดแชร์นะครับผม กดไลค์นะครับผม กดกระดิ่งนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการเฮ็ดคลิปนะครับผม ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับเบิ่งนะครับผม กะ <coughs> สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่กดติดตามแล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผม <coughs> กะมาครับพี่น้อง กินเลยครับ บ่ต้องเว้าหลายครับพี่น้อง เฮ็ดแล้วยังบ่ทันชิมเลยพี่น้อง บ่ได้เอาตอนแกะมาให้เบิ่งพี่น้อง <laughs> เอาตอนกินมาให้เบิ่งแน่เนาะครับผม คือสำเร็จแล้วครับนี่ แกะเปลือกออกแล้วก็ใส่พริกเกลือ น้ำปลา ปลาร้าเรียบร้อยแล้วผม แซ่บพี่น้อง หมากค้อเพิ่นสุกเพิ่นสิมีรสหวานในตัวของเพิ่นนิดหน่อยเด้อพี่น้อง หวานๆ เปรี้ยวๆครับพี่น้อง รสชาติของเพิ่นเนาะ ลึกถึงในเด้อพี่น้องเด้อ ขุนอินสิบ่คายเม็ดออกพี่น้อง สิลึกเม็ดเลยพี่น้อง กลืนเม็ดเลยครับผม นี่ครับ หาเม็ดเลย กินคำใหญ่ๆเลยพี่น้อง คำน้อยบ่แซ่บ น้ำลายแตกพี่น้อง ยังมีรสเปรี้ยวนิดหน่อยพี่น้องครับ เปรี้ยวนิดนึงหวานนิดนึงครับผม ในความนัวของผงชูรสกับน้ำปลาร้า กินหน่อยเป็นยาระบายได้อพี่น้องเด้อ กินหลายเป็นยาถ่าย <laughs> อันนี้หมากค้อธรรมชาติครับ มีต้นหนึ่งครับอยู่ท่งนา อยู่คูโพนกลางท่งพี่น้อง ก็ไปหมิ่นหรือไปต่อยไปสอยเนี่ยแหละพี่น้อง มาแล้วแกะเปลือก แช่น้ำปลากิน เพิ่นสิมีให้กินปีละเทื่อเด้อพี่น้องเด้อ หมากค้อครับผม บางต้นนี่ก็สิส้มแฮง บางต้นก็สิมีรสชาติหวาน เนื้อหลายประมาณนี้พี่น้อง บางต้นก็สิเนื้อน้อย เม็ดหลายพี่น้อง เม็ดใหญ่ เป็นบางต้น รสชาติจะบ่คือกันนะพี่น้องเด้อ บางต้นก็แซ่บหวานแซ่บในตัวของมัน แบบบ่ต้องจิ้มแจ่วก็มีครับพี่น้อง บ่ต้องใส่น้ำพริกเกลือปลาร้าเลย เข้าท่าพี่น้อง โอ้ เข้าท่าพี่น้อง เข้าท่า มื้อนี้นางเอกบ่มานำพี่น้อง <laughs> นางเอกเพิ่นบ่มักกินส้มนะครับ อันนี้ขุนอินสิใส่น้ำตาลนำช้อนหนึ่งนะพี่น้องนะ เพราะอยากให้มันออกรสหวานๆจักหน่อยครับ เพราะว่าหวานๆเปรี้ยวๆครับ มักรสนี้ ขุนอินมักรสนี้ครับผม หวานๆเปรี้ยวๆครับผม มักหวานเปรี้ยว เข้าท่าพี่น้อง เข้าท่า ถ้าบ่กลืนเม็ดมันสิได้กินหน่อยพี่น้อง <laughs> กลืนเม็ดนำเลยครับผม มันอยากว่าแน่แหละพี่น้อง มันสิมีช่วงดำนาพี่น้อง นาหมากค้อมันสิเป็นหน่วยช่วงดำนาเฮาน่ะพี่น้อง มันอยากว่าแน่แล้วครับ ไปต่อยได้บ่หลายพี่น้อง เป็นนิดหน่อย พอดีไปเลาะท่งเหลียวเห็นพี่น้อง สมมติบ่ได้พี่น้อง ซุมื้อนี้มันอยากหากินยากเลยพี่น้อง มันบ่ค่อยมีต้นครับผม เพราะว่า ปกติแล้วต้นมันสิเกิดนำโพนอยู่นำท่งไร่ท่งนานะพี่น้อง ที่นี่ <coughs> บางเทื่อมันก็งำเข้าเนาะ เพิ่นก็พากันตัดนะครับพี่น้อง มันก็เลยบ่ค่อยมีครับ ก็เหลือแหน่นิดหน่อย ปกติแล้วอยู่นาขุนอินนี่หลายต้นเลยพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ก็เหลือแค่ต้นเดียวครับผม ต้นเดียว สองต้นครับ สองต้น มันบ่ได้อยู่นาขุนอินครับ แต่ว่ามันอยู่นาของคนอื่น <laughs> ติดๆ กันพี่น้องครับ มีอยู่สองต้นครับผม แต่ก่อนนี่มีหลายต้นพี่น้องครับ เขาเจ้าก็ตัดออกนะครับ มันงำเข้าครับ จ่งไว้แหน่ พอได้เซาฮ่มเซาเงายามลงไปเฮ็ดเวียกในทุ่งนานะพี่น้อง หวาน หวานเปรี้ยว เคยกินบ่พี่น้อง <coughs> แถวภาคกลางก็คือ อาจจะบ่ค่อยมีนะพี่น้องเนาะครับ บ่คือภาคอีสานเนาะ ภาคอีสานสิมีนะพี่น้อง นำทุ่งไร่ทุ่งนา ถ้าอยู่แถวภาคกลางก็ต้องหาซื้อกินนำตลาดพี่น้อง <laughs> แต่ว่ามันสิมีขายบ่เลยพี่น้อง เพราะมันอยู่ไกลครับ แล้วมันก็บ่ค่อยมีคนปลูกขายพี่น้องเด้อครับ มันบ่มีคนปลูกขาย ต้อง คือมันเป็นธรรมชาติอะพี่น้อง ผลไม้ธรรมชาติ ที่มันเกิดเองโดยธรรมชาติ เกิดนำไฮ่นำนาเฮาครับ บางคนก็จ่งไว้แต่กินนะครับผม มันบ่มีคนปลูกขายครับ ต้องมีต้นเป็นของของแล้วปลูกกินธรรมชาติแค่นั้นครับผม บ่รู้ว่าภาษากลางเพิ่นเอิ้นหยังเด้อพี่น้องเด้อ ขุนอินเอิ้นบ่ถืกครับ ภาษากลางบ่ค่อยแข็งแรงครับผม แต่ว่าคนอีสานหรือภาคอีสานเอิ้นหมากค้อครับพี่น้อง หมากค้อ แซ่บพี่น้อง ได้กินปีละเทื่อครับพี่น้อง คือมันหมด ถ้ามันวายแล้วมันก็คือวายหมดไปเลยครับ ต้องรอปีหน้า มันเป็นหน่วยแค่ปีละเทื่อครับ ช่วงดำนาพี่น้อง คำสุดท้ายพี่น้อง 3 เม็ดเลย เหงื่อย้อยคางดังเลยพี่น้อง <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะพี่น้องก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องขุนอิน สตอรี่ครับผม ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้แหน่เด้อครับเด้อ ครับ เพื่อสิได้เฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งในโอกาสต่อไปครับผม เป็นกำลังใจครับผม กะให้อยู่ดีมีแฮง แข็งแรงสุขสุขคนครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ